คนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายเนาะเขาเป็นคนที่คุ้นเคยต่อการที่จะโกรธ การที่เราจะออกจากความโกรธได้เนี่ยโดยทางแห่งการปฏิบัติธรรมเราบอกว่าให้กลับมารู้สึกตัวกลับมารู้ที่ไหนกลับมารู้ที่อากัปกิริยาของกายหายใจเข้าลึกๆมันจะทำให้ใจเราหลุดออกจากอารมณ์โกรธได้เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าเวลาโกรธให้นับ1 ถึง 10ถ้า10ยังไม่หายให้นับถึง100อันนั้นเป็นเพราะว่าเขาต้องการให้เปลี่ยนอารมณ์จากใจที่มันจมอยู่ในวังวนของความโกรธนั้นน่ะ ให้เอาใจมานับเลขพอมาสนใจนับเลขปุ๊บเนี่ยใจมันหลุดออกจากอารมณ์ จากการจอมจม ความโกรธก็จะสลายตัวไปเองโดยอัตโนมัตินั่นเอง อันนี้คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นทำอย่างไรล่ะให้เอาใจออกจากความโกรธด้วยการกลับมาระลึกรู้กับ อาการของกายที่เคลื่อนไหวหรือลมหายใจเข้าออกหรือเปลี่ยนอารมณ์ไปคิดเรื่องอื่นไปทำอย่างอื่นเพียงแค่นี้เราก็สามารถออกจากความโกรธได้